อ่าสวัสดีครับท่านนักลงทุนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้เป็น session การชี้แจงผลประกอบการของบริษัท Property Perfect นะครับ ในของไตรมาสที่หนึ่ง ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณวงศกรประสิทธิวิภาพเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทก็จะร่วมกันชี้แจง ผลการดำเนินงานวันนี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ผลประกอบการในไตรมาสที่หนึ่งนะครับเรามาดูว่า ปัจจัยที่ขับเคลื่อนเนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของการฟื้นตัวนะครับในหมวดธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Property โรงแรมหรือ Rental and Service Business นะครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ Margin นะครับที่ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย บริษัทยังสามารถที่จะรักษาระดับตัว Margin ไว้ ในระดับที่สูงได้นะครับ นี้เรามาดูในเรื่องของ รายได้รวมนะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับเรา รายได้รวมนะครับเราทำได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะฮะ อันนี้ถ้าแยกเป็นรายธุรกิจนะครับ ก็จะเห็นว่าโอเคก่อนอื่นรายได้รวม สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิว ออน คิว นั้น drop ลงมาประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าแยกเป็นรายธุรกิจนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของบ้านเดี่ยวนะฮะ อันนี้ year on year ก็ลบประมาณสามนะฮะ คิว ออน คิว ก็ ลงมาประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่า คิว สี่ ของเราเนี่ยเป็นเป็น peak นะครับเพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง มันก็จะ drop มาเป็นเป็น normal operation อยู่แล้วนะครับ ขณะที่คอนโดนะครับไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย รายได้บวก รายได้คอนโดเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบล้านนะครับเทียบ year on year เนี่ยบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คิว ออน คิว บวกขึ้นมา สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะมีรายได้จากการขาย คอนโดที่ประเทศญี่ปุ่นเข้ามาช่วยนะครับในส่วนนี้ด้วยนะฮะ โรงแรมนะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะครับการฟื้นตัวของของธุรกิจโรงแรมนะครับ ไตรมาสที่หนึ่งมีรายได้เข้ามาหกร้อยสิบล้านนะครับ บวกขึ้นมา สองร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วนะครับ คิว ออน คิว ก็ทรงๆนะครับ Rental ก็บวกขึ้นมา แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบ year on year ถ้า คิว ออน คิว ก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นได้ว่า รายได้เนี่ยมันสะท้อนถึงการฟื้นตัวที่ที่ที่ชัดเจนนะครับ Margin อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะ maintain Margin ในระดับสูงได้อยู่นะครับ ถ้าดูโดยรวมนะครับ Gross Margin ของไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บ้านเดี่ยวยังอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คอนโดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่เรียนชัดเจนนะครับ โรงแรมมีการฟื้นตัวขึ้นมา Gross Margin อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วที่ติดลบอยู่นะครับ Rental ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า เอส จี แอนด์ เอ ส่วน Sales นะครับ ก็อยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของของอ่ารายได้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูดูเป็นตัวเงินนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าลดลงทั้ง Year on Year และ Q on Q นะครับ Profit นะครับ อันนี้เฉพาะส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าขาดทุนลดลงนะครับ มาอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านนะครับ เทียบกับปีที่แล้วที่อยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ ในส่วนของ Financial Position นะครับ ถ้าดูก็ถือว่าฐานะการเงินเราก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะฮะ Net ไอ บี ดี to E เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง เท่านะครับ ณ สิ้น ณ สิ้นปีที่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขอโทษนะ น่าจะเป็นณสิ้น หนึ่ง คิว นะครับ โอเค Backlog นะครับ ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย รวม รวม รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ แยกเป็นบ้านเดี่ยวประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะครับ คอนโด หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านนะครับ อ่า เจ วี นะครับ สามร้อย อ่า สามพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านนะฮะ สัดส่วนก็ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะมีของ PF ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านนะครับ ตัวนี้ก็จะสะท้อนบ้านเดี่ยวซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะของ PF ส่วนของ Grand นี่ก็จะเป็นในส่วนของคอนโดนะครับ ซึ่งจะมีตัว High Heritage ที่สุขุมวิทนะครับ ตอนนี้ก็มี backlog อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งที่ที่ผ่านมานะฮะ อันนี้session ต่อไปเนี่ยผมขอเชิญคุณคุณวงศกรแล้วกันนะฮะ จะมาชี้แจงถึงการดำเนินงานในช่วงเวลาที่เหลือของปีนะครับ เชิญครับคุณวงศกร
สวัสดีครับสำหรับช่วงเวลาที่เหลือของปีนะครับปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้า Pre-sale ไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านตรงนี้เนี่ยในในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะครับเราทำไปแล้วเนี่ยประมาณ สามพันห้าสิบหก ล้านนะครับคือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้ารวมทั้งปีนะครับโดยที่ในแต่ละ segment ต่างๆเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมี เจ วี ที่จะต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับ ส่วนเอ่อ revenue revenue เนี่ยเราวางเป้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านใกล้ๆ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ เกือบๆจะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเราทำไปแล้วเนี่ยในไตรมาสหนึ่งที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับก็สัดส่วนเดียวกับยอดขายนะฮะคือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับคอนโดมิเนียมเนี่ยก็ทำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเป็นส่วนของ Property Perfect ใน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น Grand Asset ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนของโรงแรมนะครับโรงแรมเราวางเป้าไว้ที่เป้ารายได้ที่ สามพัน ล้านเนี่ยเราก็ทำไปแล้วเนี่ยหกร้อยสิบ ล้านก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Rental นะครับวางเป้าที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านเราก็ทำไปแล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับต่อครับ
ครับ
ส่วนแผนที่เปิดโครงการใหม่ของปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยเราก็มีวางเป้าที่จะเปิดโครงการรวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบสามโครงการของ Property Perfect นะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการของ เจ วี นะครับรวมทั้งหมดเป็นสิบสี่โครงการมูลค่าโครงการรวมเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ โดยที่ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราก็มีเปิดไปแล้วหนึ่งโครงการนะครับแล้วก็ไตรมาสสองนะฮะวางแผนจะเปิดเพิ่มอีกสี่โครงการนะครับ ส่วนไตรมาสสามไตรมาสสี่นี่ก็จะอาจจะมีบางโครงการที่จะเลทไปนิดนึงนะฮะหมายเลขหกเนี่ยอาจจะเลทไปเปิดที่ไตรมาสสี่นะครับส่วนเบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบสองเบอร์เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยอาจจะขยับไปเปิดเป็นต้นปีหน้านะครับ ครับต่อไปครับ แผนการดำเนินครึ่งปีหลังเนี่ยฮะ Key Factor ของครึ่งปีหลังนี่ก็คือเอ่อการเมืองเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับจากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับซึ่งก็คงอีกไม่นานก็คงจะเห็นหน้าเห็นตารัฐบาลใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจะต่อเนื่องนะโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจโรงแรมนะอันนี้ก็ฟื้นตัวได้ชัดเจนนะครับแล้วก็คงจะฟื้นตัวต่อเนื่องไปจากไตรมาสที่หนึ่งนะครับ เรามี backlog ที่รอโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยในปีนี้อยู่ประมาณ สี่พัน ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ backlog ในนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม backlog พวกบ้าน Premium House นะซึ่งมี gross margin สูงกว่าปกติ นะครับ บริษัทมีกำไรจากการลงทุนกับ เจ วี กับกลุ่มของ Sumitomo Forestry ฮ่องกงแลนด์และเซกิซุยซึ่ง ส่วนที่เราได้ร่วมลงทุน เจ วี กับบริษัททั้งสามบริษัทนี้เนี่ยฮะก็จะเริ่มออกดอกออกผลชัดเจนนะฮะตั้งแต่ปีนี้ไปนะครับแล้วก็จะสามารถจะลดหนี้ได้นะฮะในช่วงปีปีนี้ ปีนี้และถัดไปอีกสองปีนะฮะคือปีนี้ปีหน้าแล้วปีถัดไปเนี่ยได้ประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับซึ่งจะลดหนี้จากกลุ่มของของ เจ วี นี่อย่างเดียวเลยนะครับประมาณ สามพัน นะครับ ในกลุ่มของ Property Business นะฮะส่วนของบ้านเดี่ยว Townhouse เนี่ยความเชื่อมั่นในกลุ่มของผู้ซื้อ Luxury House เนี่ยคาดว่าน่าจะกลับมาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับคือ Luxury House เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามียอดขายจากกลุ่ม Luxury House เนี่ยอยู่มากพอสมควรเลยนะฮะแต่ว่าก็มาหยุดชะงักไปประมาณช่วงไตรมาสสี่นะครับแล้วก็ต่อเนื่องถึงประมาณต้นปีนี้นะครับกลุ่ม Luxury House ยัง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 รีรีรอรออยู่นะครับยังดูทิศทางของการเมืองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าพอการเมืองนิ่งนะฮะมีรัฐบาลใหม่นะฮะเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยเนี่ยกลุ่มความเชื่อมั่นของกลุ่มผู้ซื้อ Luxury House ก็จะกลับมานะครับ มาซื้อบ้านในอีกอีกครั้งนะในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้นะครับรวมถึงการเปิดประเทศธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับ ส่วนบ้านเดี่ยวระดับกลางบนนะฮะระดับประมาณห้าล้านถึงสิบล้านกลุ่มห้าล้านถึงสิบห้าล้านเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ มีมี demand อยู่สม่ำเสมอนะครับยังคงเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยจะมีผลกระทบจากการปฏิเสธสินเชื่อจากสถาบันการเงินเนี่ยน้อยนะครับน้อยกว่ากลุ่มบ้านเดี่ยวราคาถูกแล้วก็กลุ่มทาวน์เฮาส์นะครับเพราะงั้นกลุ่มนี้ยังจะเป็น mainstream นะฮะจะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนหลักอยู่ของปีนี้นะครับ ส่วนการที่จะเปิดโครงการใหม่เพิ่มอีกห้าโครงการนะก็จะเป็นกลุ่มตลาดบนนะครับกลางบนนะครับในแบรนด์ของ Perfect Plus แล้วก็ Perfect Place ซึ่งกลุ่มนี้ก็อย่างที่เรียนว่าเป็นกลุ่ม Mainstream นะครับทำให้บริษัทมีกลุ่มกลางเนี่ยกลุ่มกลางถึงกลางบนเนี่ยรวมกันประมาณยี่สิบโครงการนะครับซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนรายได้หลักมาตลอดสามสิบปีเลยนะครับ Perfect Place และ Perfect Park เนี่ย ส่วนคอนโดมิเนียมเนี่ยการกลับมาของลูกค้าต่างชาติเนี่ยจะส่งผลดีต่อลูกค้า คอนโดมิเนียมประเภท Luxury ใจกลางเมืองเป็นหลักนะครับ ซึ่งของเราก็จะมีโครงการคอนโดมิเนียมที่เรา เจ วี กับกลุ่มซูมิโตโม่นะครับคือโครงการ High Heritage ที่ทองหล่อนะครับก็น่าจะมีผลดีต่อโครงการนี้ได้ชัดเจนนะครับต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการใหม่ที่เราจะเปิดในช่วงไตรมาสสองในปีนี้นะครับ ครับ ต่อครับ นะครับจะมีอยู่ห้าโครงการที่เปิดในช่วงไตรมาสสองนะครับแล้วก็ประกอบกับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แบรนด์ Perfect Place นะครับเราก็จะครบรอบสามสิบปีนะครับของแบรนด์นี้นะครับเราก็จะมีการ rebrand นะครับ refreshing brand นะฮะให้แบรนด์เนี่ยดูทันสมัยขึ้นดูอ่อนวัยมากขึ้นนะครับปรับปรุง Product ใหม่นะครับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับแล้วก็ปรับ landscape ปรับ interior ใหม่ในหลายๆโครงการของกลุ่ม Perfect Place นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะคาดว่าน่าจะทำยอดขายได้ดีพอสมควรนะในโอกาสที่ Perfect Place ครบรอบสามสิบปี ครับ ต่อครับ ส่วนในกลุ่มธุรกิจโรงแรมนะครับในฝั่งของ Grand Asset ธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับตามการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคนนะครับเพิ่มจากปีที่แล้วซึ่งมีประมาณสัก สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนเท่านั้นเองนะครับก็เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับซึ่งในปีหลังครึ่งปีหลังปีนี้เนี่ยจะเป็น High Season ของฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ส่วนธุรกิจคอนโดมิเนียมของ Grand Asset นะครับตั้งเป้าอยู่ที่ สามพัน ล้านเนี่ยก็ก็เราจะมีตั้งเป้าขาย Grand Asset คอนโดมิเนียมที่ไฮทองหล่อเนี่ยให้ Heritage ที่ทองหล่อประมาณ สามพัน นะครับแล้วก็รายได้จากธุรกิจโรงแรมประมาณ สามพัน นะครับเพราะงั้นของ Grand Asset เขาก็จะมีตั้งเป้ารายได้ไว้ที่ หกพัน ล้าน ครับ ต่อครับ ส่วนธุรกิจอื่นนะครับ recurring income นะฮะในระยะยาวเราก็บริษัทได้ร่วมลงทุนกับทางกลุ่มของ Jodd Fairs นะครับเป็นพันธมิตรกันเพื่อที่จะมาพัฒนาโครงการ retail นะครับแล้วก็อาคารสำนักงานบนถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาออกนะครับข้างๆอยู่ติดกับ บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีรัชดาใกล้ๆกับตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการระยะยาวนะครับแล้วก็จะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป นะครับ ต่อครับ ส่วนแผนการขายที่ดินและสิทธิการเช่านะครับของ Property Perfect เนี่ยก็มีเป้าที่จะขายที่ดินที่บริเวณรามอินทรานะครับประมาณ สองพันสองร้อย ล้านนะครับแล้วก็ของ Grand Asset เนี่ยก็จะมีแผนที่ออก REIT นะฮะ Hyatt Regency สุขุมวิทเนี่ย สี่พันห้าร้อย ล้านรวมเป็นทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับซึ่งการขายที่ดินหรือการออก REIT เนี่ยเราก็ได้เตรียมการแล้วนะครับการขายที่ดินก็มีผู้ซื้อที่ชัดเจนนะครับ ต่อครับ ครับขอบคุณครับตรงนี้ คุณธีรทัศน์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณวงศ์อ่าก็ จะเห็นได้ว่าอ่าผลการดำเนินงานของเราก็ถ้าดูนะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราคิดว่า อ่าในช่วงเวลาที่เหลือต่อๆไปก็เราก็น่าจะทำได้อ่าใกล้เคียงกับเป้าที่เราวางเอาไว้นะครับ อ่าตอนนี้มาดูเรื่องคำถามก็ มีคำถามที่ถามมาแล้วก็อ่าน่าจะอยู่ใน Presentation ไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรมากกว่านี้เนี่ยผมผมคิดว่า ก็ขอขอจบการชี้แจง ผลการดำเนินงานของไตรมาสหนึ่งปีสองพัน ยี่สิบสามเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านนักลงทุนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับในไตรมาสที่การชี้แจงผลการดำเนินงานของไตรมาสที่สองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณบง
สวัสดีครับ